สวัสดีค่ะ วันนี้แต่จะมาแนะนำนะคะ แล้วก็รีวิวกระเป๋าที่แต่สั่งซื้อมาจาก Shopee ในราคาแค่หลักร้อย ก็คือราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาท เป็นสีดำเข้มเท่แบบนี้เลย นี่ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในว่าเป็นยังไง ในส่วนของที่เป็นซิปนะคะ แต่ลองรูดดูแล้ว รูดแล้วลื่นดีมาก ด้านในของการตัดเย็บ ตัดเย็บดีและสวย ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ก็จะมีกระเป๋านะคะ ซิปอีกหนึ่งอันแบบนี้ ความลึกพอประมาณ ซิปรูดดีเหมือนเดิม ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีในส่วนของกระเป๋าอีกหนึ่งกระเป๋าแบบนี้ ในส่วนของตรงนี้จะมีเหมือนเป็นตะข่าย เป็นกระเป๋าตะข่ายแบ่งแยกสองฝั่งอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็ให้เราได้เอาไว้ใส่สิ่งของต่างๆ ด้านหลังของกระเป๋านั้นก็มีกระเป๋าอีก อืม เท่มากๆเลย ในราคาแค่หลักร้อยกว่าบาทตรงนี้ มีซิปให้เราอีกกระเป๋าหลายจุดมากๆ ด้านในตัดเย็บดีเหมือนเดิมเลย แต่บอกเลยว่าแต่ประทับใจมากๆ ในส่วนของสายที่เราเอาไว้ปรับระดับนั้นก็จะเป็นลักษณะที่เป็นแบบนี้นะคะ สามารถที่จะกดออกปลดออกได้ สามารถที่จะ เอ่อ ปรับความ เรียกว่าอะไร ความยาวของตัวเส้นสะพายได้ว่าเราจะเอาขนาดความยาวเท่าไหร่นะคะ ซึ่งมีขนาดยาวพอสมควรเลย สามารถให้เราปรับได้หลายหลายระดับ อืม สายตัดเย็บดีแล้วก็เนียนมากๆเลย และนี่ก็เป็นกระเป๋านะคะ แล้วก็มือถือที่แต่ใช้อยู่ปัจจุบันกระเป๋าตัวนี้ก็ไว้ใส่บัตร เอ่อ ที่สำคัญต่างๆ เราสามารถที่จะใส่เข้าไปในกระเป๋าใบนี้ได้อย่างง่ายๆ แล้วก็มีพื้นที่เหลือเฟืออีกเยอะแยะเลย นี่เป็นกระเป๋าที่เหมาะกับทั้งผู้ชายผู้หญิง และก็ทอมอย่างเราเท่สุดๆเลย เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะซื้อกระเป๋ามาใช้เองหรือว่าซื้อให้แฟนให้คนที่เรารักสามารถที่จะเข้าไปดูในร้านค้าร้านนี้ได้เลยที่ Shopee